แบกชีวิต พอเกิดมาก็เป็นหนี้ อยู่อย่างนี้ ทำอย่างไรก็ไม่พ้น อยากจะมี เงินไม่พอต้องขอผ่อน หากเดือดร้อน ก็จะยอมสู้อดทน
สวัสดีครับ ทุกวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งทางช่องเจ็ดสีนี้ครับพบกับผมปราบยุทธพิชัยกับรายการดีๆรายการเดียวนะครับที่มาช่วยคนไทยปลดหนี้ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์นะครับวันนี้ผมมีหน้าที่สำคัญอยู่หนึ่งอย่างครับนั่นก็คือการต้องทำให้เด็กดีๆคนหนึ่งหมดหนี้ แล้ววันนี้เช่นเดียวนะผมมีเรื่องราวดีๆของเยาวชนคนหนึ่งนะครับที่เขาไม่เคยได้ลิ้มรสน้ำนมแม่ที่แท้จริงของเขาเลยแต่เขาก็สามารถที่จะเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเรื่องราวของเด็กคนนี้จะเป็นยังไงและน่าสนใจขนาดไหนเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ แล้วพ่อแม่เราล่ะครับพ่อแม่จริงๆของเรา
พ่อพ่อจริงๆเสียตั้งแต่ผมอยู่ปสองแล้วครับ แล้วก็ อืม แม่ก็อยู่กรุงเทพ
แล้วทำไมแม่ไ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 ม่ดูแลเราต่อครับ
คือแม่เขามีน้องอีกคนหนึ่ง เขาก็ต้อง เลี้ยงน้องอีกคนหนึ่งครับ
แล้ว เสียใจไหมครับที่ ที่แม่ไม่เลือกที่จะเลี้ยงเรา
มันก็ มีบ้างครับ แต่ คือ คือแบบ มันเป็นแบบนี้เราก็ต้อง อยู่ให้ได้ คือเราต้อง ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดอะ
แล้วเราอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับลูก
ตั้งแต่เกิดวันแรกเลยครับ
เกิดมาปุ๊บก็ยกให้พ่อแม่บุญธรรมเลย
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับลูกพอทราบไหมครับ
ตอนแรกเนี่ย แม่ผมเขาจะ ไม่พร้อม ที่จะมีผม
คือ พอเรามารู้จริงๆคือแม่จริงๆเราไม่พร้อมที่จะมีเรา
คือ อาจจะเป็นความโชคดีของเราก็ได้คือ เขาจะไปฉีดยาขับ ขับออก แล้วทีนี้เขาฉีดยาผิดเป็นยาบำรุง
เราก็เลยรอดมา
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่โกรธแม่จริงๆของเรา
ไม่โกรธครับ
เราก็ไม่เคยโทษแม่จริงๆของเรา
ไม่ครับ
เคยคิดไหมพี่ถามตรงๆเลยขอโทษจริงๆเคยคิดไหมว่าชีวิตเราเนี่ย มันเกิดมาทำไมเคยคิดไหม
เคยครับ
แล้วมีคำตอบไหมครับลูก หาคำตอบได้ไหมครับ
ไม่ได้นะครับ คือ ผมคิดว่าในเมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
เพราะว่าอะไรครับลูก
คือชีวิตหนึ่งชีวิตอ่ะมันก็มีค่าเหมือนกัน
มาถึงช่วงนี้นะครับนักศึกษาของเรานะครับจะต้องใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมานะครับ เพื่อทำการปลดหนี้ในวันนี้นะฮะแล้ววันนี้น้องนุของเรานะฮะก็เรียนอยู่แผนก
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างนะฮะจะต้องปฏิบัติภารกิจในการปลดหนี้ในวันนี้ครับถ้าทำสำเร็จนะครับก็หมดหนี้ไปเลยนะฮะเราไปดูนะครับว่าภารกิจของเราในวันนี้คืออะไร เพราะว่าพวกเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยปรบมือต้อนรับดารารับเชิญของเราน้องทับทิมด้วยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะทับทิมพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเราไปดูภารกิจพร้อมกันเลยครับ
สำหรับภารกิจของนักศึกษาที่ต้องทำในวันนี้ คือการประกอบติดตั้งชิ้นงานสามชนิดคือ หนึ่งงานท่อ สองงานไม้สามงานปูนโดยครูมีเวลาให้สามนาทีและมีผู้ช่วยได้สองคนครูขอให้นักศึกษาใช้ความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนมาอย่างเต็มที่และครูขอให้นักศึกษาโชคดีครับ
เอาละครับมาถึงภารกิจที่น้องนักศึกษาจะต้องทำในวันนี้ครับเราจะมีงานฝีมือสามลักษณะให้ทำกันนะครับโดยเฉพาะจุดแรกครับภารกิจแรกครับเป็นงานเกี่ยวกับงานท่อนะครับน้องนักศึกษาจะต้องตัดท่อนะฮะแล้วก็ประกอบแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็น้ำสามารถไหลผ่านได้นะครับถึงจะเสร็จสมบูรณ์ครับและก็มาถึงจุดที่สองนะครับเป็นงานเกี่ยวกับงานไม้นะครับนั่นก็คือการประกอบวงกบหน้าต่างนี่เองครับโอ้โหด่านนี้โหดมากครับอาจารย์ครับเพราะถ้าไม่ฝีมือจริงถ้าไม่มีความรู้จริงและยากนะฮะต้องได้ฉากได้องศานะครับมันถึงจะผ่านนะครับและก็มาถึงจุดที่สามครับเป็นงานเกี่ยวกับงานปูนนะครับนั่นก็คือการก่ออิฐนะครับนี่ครับมันหายไปสองก้อนนะครับน้องนักศึกษาครับจะต้องเอาอิฐสองก้อนมาประกอบให้เรียบร้อยนะครับถึงจะผ่านนะครับ
ไปดูภารกิจไปแล้วนะครับภารกิจของเรานั้นไม่ยากนะฮะเป็นเรื่องราวของการก่อสร้างนะครับถ้าเกิดว่าทำภารกิจแรกสำเร็จรับไป หนึ่งหมื่น บาทนะฮะภารกิจที่สองนะครับสำเร็จก็รับเพิ่มไปเลยเป็น สามหมื่น บาทถ้าทำเสร็จสิ้นทุกภารกิจรับไปเลย ห้าหมื่น บาทในวันนี้นะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราก็มีกติกาอยู่ว่ามีเวลาให้สามนาทีนะครับมีผู้ช่วยได้สองท่านท่านแรกก็คือน้องทับทิมนะครับอีกท่านหนึ่งต้องเป็นอาสาสมัครแล้วล่ะอ้าวพร้อมแล้วเชิญเลยครับมา
ค่ะ
มาแล้วอ้าวเชิญครับมาหาปรบมือหน่อย
มาแล้ว
ชื่อน้องอะไรครับ น้องเอ็มนะฮะน้องเอ็มจะมาช่วยน้องนุนะฮะในการปฏิบัติภารกิจนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปชมกันเลยครับพร้อมนะน้องนุ เต็มตัวเต็มที่นะพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับมีเวลาสามนาทีตอนนี้อาจารย์พร้อมแล้วนะฮะเตรียมตัวกดเวลานะครับหนึ่งสอง อ้าวเร็ว ต่อท่อนะฮะ เรามาดูกันว่าน้องนุจะทำได้หรือเปล่านะฮะไปแล้ว หยิบท่อไปเรื่อยแล้วครับ เอาละกะให้ดีกะให้ดีครับ กะให้ดี อ้าวนั่นแหละเรื่อยแล้วไปแล้ววัดให้เรียบร้อย เอาตัดเรื่อยแล้วครับไปแล้วมีโอกาสครั้งเดียวนะฮะ สี่สิบวินาทีแล้วครับนะฮะต้องใส่กาวให้เรียบร้อยด้วยไม่งั้นท่อ พี วี ซี จะไม่ติดนะฮะหลักการใส่ท่อต้องมีงัดท่อนิดนึงนะครับต้องมีงัดท่อนิดนึง
ไปเกมสอง
หนึ่งนาทีผ่านแล้วนะครับหนึ่งนาทีผ่าน คัตเตอร์ครับคัตเตอร์ กบหน้าต่างมาต้องต่อตามล็อกที่จัดไว้ให้นะครับ
เฮ้ยเอามีดทิ้งนะเดี๋ยวเตะเอ้ย
ต่อวงกบหน้าต่างนะฮะ ค้อนครับค้อนไม้ ค้อนไม้ครับ แล้วครับเจาะด้วยเจาะด้วย ตอนนี้ทัพทีมเอา อิฐบล็อกมาให้แล้ว
ยังมีเวลา
หนึ่งนาทีครึ่งแล้วครับหนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะฮะ ออกแล้วนะครับ
เอาให้ดียังมีเวลา
กบมาใส่นะฮะ
เร็วอีกสิบวิ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็วช่วยหน่อยไอ้นู่ช่วยแล้วไอ้นู่
มาเร็ว เร็วครับ เหลือครึ่งนาทีสุดท้ายครับ
พอได้อันนี้เลยอันนี้เลยพันพัน
ฉาบปูนครับฉาบปูน ฉาบปูนครับบล็อกสองก้อน โอ้โห อ้วนแต่ไวครับอ้วนแต่ไว
ไอ้นุกแล้วหน่อยนุก
ต้องมีด้านข้างด้วยนะครับต่อไปแล้วหนึ่งอันนะครับทันไหมทัน
เร็ว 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 เร็วเสียไป
หมดเวลาเรียนเชิญคณะอาจารย์มาตรวจสอบเลยนะฮะว่าที่น้องนุ๊กทำไปเนี่ยผ่านหรือเปล่านะฮะทั้งสามภารกิจนะฮะเชิญเลยครับ
เอาละครับเชิญอาจารย์ตรวจสอบครับนี่ครับเอามือลูบๆคลำๆครับเป็นไงฮะอาจารย์ครับผ่านครับโอเคครับ <laughs> อาจารย์ผู้หญิงท่านนี้ครับเป็นหัวหน้าแผนกก่อสร้างเลยทีเดียวนะครับแหมมาถึงด่านนี้ครับอาจารย์วัดใหญ่เลยครับเล็งใหญ่เลยฮะองศาเป็นไงครับอาจารย์ครับผ่านไหมฮะได้ฉากไหมครับผ่านครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหฝีมือจริงๆครับมาถึงด่านสุดท้ายครับเล็งฮะใช้เครื่องมือครับเคาะไหมฮะเคาะครับลูบลูบคลำคลำเคาะเคาะฮะเป็นไงฮะแข็งแรงไหมครับแข็งแรงผ่านนะครับโอ้โหน้องทับทิมครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ
วันนี้ยินดีด้วยกับน้องนุ๊กนะครับคุณพลณีนะครับคำตารองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์นะฮะก็จะมาเป็นตัวแทนมอบเงินให้กับน้องนุ๊กนะครับทำไปได้ทั้งสิ้นสามภารกิจรับไปเต็มๆเลยครับจากรายการปลดหนี้ ห้าหมื่น บาทนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมมีเรื่องราวของลูกผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ทุกวันนี้ยึดอาชีพทำนาเลี้ยงหมูแล้วก็ขายข้าวแกงถุงครับเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวของเธอ ส่วนสามีของเธอครับก็ทำงานทุกอย่างครับเพื่อที่จะหาเงินมาส่งเสียให้ลูกได้เรียนหนังสือ งานไหนที่ทำแล้วได้เงิน งานไหนที่ทำแล้วทำให้ทุกคนในครอบครัวของเธอนั้นมีข้าวกิน เธอไม่เคยปฏิเสธครับ แต่ทุกวันนี้นะครับเธอก็ยังหนีความจนไม่พ้นเพราะว่าบ้านที่เธออาศัยอยู่เนี่ยมีเพียงแค่หลังคา แต่ฝาบ้านมันมีไม่ครบทั้งสี่ทิศ แล้วก็ข้าวที่กินในแต่ละมื้อก็ต้องไปเก็บเศษข้าวที่เหลือจากนาคนอื่นมาหุงหาให้ลูกกิน เธอบอกไปแล้วนะครับว่า เธอไม่อายหรอก แล้วก็ไม่ว่าใครด้วย เพราะว่ายังดีเสียกว่าเธอยังมีข้าวให้ลูกกินในแต่ละมื้อ แล้วเธอก็ไม่เคยโกรธใครด้วย ถ้าใครจะดูถูกเธอหรือว่ายังไงเธอก็แล้วแต่ ถ้าจะโกรธต้องโกรธตัวเอง ถ้าวันไหนไม่มีข้าวให้ลูกได้กิน
ทุกวันนี้ดิฉันมีอาชีพรับจ้างทำนาค่ะ หว่านปุ๋ยฉีดยา แล้วก็รับจ้างฉีดหัวคะนาอะไรเอาทุกอย่างค่ะไปรับจ้างทำนาทุกวันนี้ก็ได้ค่าแรงวันละสองร้อยบาทค่ะไม่ค่อยพอกินนะคะ ก็หาอาชีพเสริมค่ะขายข้าวแกงตามหมู่บ้านนะคะรายได้ก็ร้อยกว่าบาท ส่วนสามีก็รับจ้างทำนาเหมือนกันนะคะเขาก็หว่านปุ๋ยฉีดยาเหมือนกันค่ะแล้วก็ย่ำนาค่ะทุกวันนี้ก็รับผิดชอบ หลายอย่างค่ะไหนจะลูกไหนจะพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งด้วยค่ะส่วนค่าใช้จ่ายที่ลูกไปเรียนคือกู้เรียนนะคะเพราะว่าหาค่าใช้จ่ายไม่พอ ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะคะ ที่ไม่มีให้ลูกเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ ก็รู้สึกแบบเสียใจน้อยใจว่าเกิดมาแบบไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ แต่ก็ต้องดิ้นรนเพื่อลูกอะค่ะ ลูกจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนแม่ เวลาลูกลำบากสงสารลูกมากจ้ะ ต้องลุกตั้งแต่ตีสี่ถ้าเกิดขายแกงอะจ้ะ ในขณะที่ลูกคนอื่นเขานอนแบบไม่ต้องรีบลุกแต่ลูกเราต้องลุกมาจ้ะ ก็รู้สึกเสียใจจ้ะที่เห็นลูกลำบากทำให้ลูกสบายแบบคนอื่นไม่ได้จ้ะ ทุกวันนี้ถ้าว่างก็ไปเก็บ เอาลูกข้าวที่เขาเหลือกินนะคะเก็บมาสีกินนะคะก็ได้ตังค์ไว้ให้ลูกไปโรงเรียนได้ไม่ต้องไปซื้อข้าวค่ะก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันนะคะว่าชีวิตไม่เหมือนคนอื่นเขา เขากินข้าวมียี่ห้อมีอะไรแต่เราต้องไปเก็บลูกข้าวกินนะคะ ทุกวันนี้ก็ทำเพื่อลูกอะจ้ะ อยากให้ลูกเรียนจบไปทำงานดีๆกับเขามั่งอะจ้ะ ก็อยากบอกลูกอะค่ะว่าให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีแล้วก็ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานก็บอกทุกวันนะคะ แม่ไม่มีอะไรให้แม่มีความรู้มอบให้ลูกค่ะ แม่รักลูกสงสารลูกมาก แต่แม่ก็ ทำให้ลูกสบายเหมือนลูกคนอื่นไม่ได้แม่ก็อยากขอโทษนะจ๊ะก็คิดว่าเป็นความผิดของแม่แต่ที่ เลี้ยงลูกเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้จ้ะ
แม่ของฉัน คือทุกสิ่ง คือผู้หญิงที่เป็นที่สุดเสมอมา แม่เข้มแข็งแม่จะเหนื่อยล้า แม่จ๋า รักแม่
เอาละครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกนี้ครับเราจะใช้ความสามารถในการหาปลาของสามีพี่ไพรินทร์มาใช้ในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับเรา แล้วปลาที่จะหาจะมีค่ามากแค่ไหนลุ้นเราใจช่วยครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับด่านที่มีชื่อว่าปลาเปลี่ยนหนี้
มาชมรายการปลดหนี้กันต่อนะฮะวันนี้ก็ปลดหนี้ครึ่งแรกนะฮะเราก็อยู่กับสองสามีภรรยาคุณผู้ชมคงได้ดูประวัติกันไปแล้วล่ะคงทราบคร่าวๆแล้วว่าชีวิตเขามีความเป็นมายังไงเห็นบอกสองคนนี่ลำบากถึงที่สุดนี่คือต้องไปเก็บข้าวกินเลยเหรอ
ครับ
ไปเก็บข้าวอะไรมากินครับ
เกี่ยวข้าวอย่างที่เขาแบบเขาไม่เอาแล้วครับ มาเกี่ยวเอามาสีครับ
อ๋อเกี่ยวข้าวที่เขาเหลือๆไม่เอาเราเอามาสีกิน
ครับ
โอ้มัน มันไม่มีตังค์เลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
ไม่เหลือแล้ว
ค่ะ
อืมนะครับวันนี้เราก็มาช่วยเหลือถึงที่จังหวัดกันเลยทีเดียวแต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญนะฮะเป็นดาราสาวสวยจากช่องเจ็ดสีนะฮะเอาปรบมือนะให้น้องทับทิมหน่อยครับ มาแล้วเชิญตรงนู้นเลยค่ะทับทิมตรงนี้เลยค่ะฝั่งนู้นเลยค่ะอ่า
ได้ค่ะได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อน้องทับทิมนะฮะน้องทับทิมตอนนี้เล่นละครเรื่องอะไรอยู่คะ
เรื่องสวนอาหารบานใจค่ะ
สวนอาหารมั่นใจนะวันนี้ได้มารายการปลดหนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกค่ะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่แบบจะได้มาช่วยทุกๆคนเลย
นะฮะเอาล่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูว่าน้องทับทิมเนี่ยจะช่วยนะฮะครอบครัวนี้ได้อย่างไรที่คุณผู้ชมเห็นตั้งๆอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตุ้มครับ
ตุ้มก็เดี๋ยวมาดูว่าตุ้มวันนี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้ครอบครัวนี้ปลดหนี้ได้หรือเปล่าเรามาดูกันเลยครับ
กติกาปลาเปลี่ยนหนี้ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องหาปลาในที่ดักปลาจำนวนทั้งหมดสิบห้าตัวด้วยกันภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ครับ สามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
เตรียมตัวนะครับ
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
ขอให้โชคดีหาเจอไวๆนะครับเตรียมตัวหนึ่งสอง หาให้เจอครับหาให้เจอ เร็ว เจอหรือเปล่า เอามาแล้ว อันแรกแบกมาเลยครับ เอาเร็ว เทเลยครับเทเลยเทน้ำ ยี่สิบวินาทีแล้วครับ สามสิบวินาทีแล้ว เร็วสามห้าเร็ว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  เอาเร็วไปเลยทิ้งไปเลย เอาไปแล้วพี่อันที่สามแล้วต้มสามต้มสามอยู่ไหนแล้ว ต้มสาม เร็วเหลือสิบวิสุดท้าย สิบวิสุดท้ายครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า โอ้โหปลากระเด็นแรงมากนะฮะเพราะว่าปลาของเราเนี่ยยังสดอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราขอตรวจสอบดูก่อนนะครับทั้งสามกระมังนะครับกับสามตุ้มเทลงไปในกระมังเรียบร้อยมีปลาทั้งสามกระมังเลยถือว่าถูกต้องตามกติกานะครับส่วนปลาจะกระเด็นออกมาบ้างไม่เป็นไรอุ้ยเห็นไหมครับ เพราะว่าปลาของเราเนี่ยว้าย นี่มันปลาหรือจระเข้ โอ้ยกระโดดแรงเหลือเกินนะฮะ เป็นนั้นว่ามาดูเวลาครับถ้าไม่เกินหนึ่งนาทีพี่ปลดหนี้ไปเลยนะครับนะฮะเห็นเลยปลาสดๆกระเด็นกันโหน้ำกระชอกเลยนะฮะหนึ่งนาทีทำเวลาไป รับสภาพนะฮะ ห้าสิบแปดวินาทีครับ
โอ้ย ดีใจด้วยอ่ะพี่
ดีใจด้วยนะฮะดีใจด้วยนะฮะปลดหนี้ไปครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับได้รับเกียรติจากคุณประเสริฐพวงทองนะฮะกำนันตำบลเขาดินนะฮะก็มาเป็นตัวแทนมอบเงินนะฮะให้กับคุณออยในเกมแรกนี้ทำไปได้นะครับก็รับไปทั้งสิ้นนะฮะเกมแรก สามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ
เอาละเป็นการปลดหนี้ในครึ่งหลังนี้ครับ เราจะใช้ความสามารถในการขนผักบุ้งของสามีพี่ไพลินทร์มาใช้ในการปลดหนี้ในครึ่งหลังกับเรา แล้วผักบุ้งจะทำให้รุ่งหรือว่าล่วงไม่ต้องทวงถามลุ้นเอาใจช่วยครับในการปลดหนี้ในครึ่งหลังกับด่านที่มีชื่อว่าขนผักพักหนี้
มาถึงปลดหนี้ครึ่งหลังโอ้โหวันนี้ภรรยาดีใจไหม
ดีใจ
หงอะหงอะชาหงห้อยวันนี้มีผัวเมียคู่หนึ่งผัวก็เป็นเบอร์หนึ่งเมียเบอร์ศูนย์ไง ผัวหนักสี่สิบกิโลมาดูเมียโอ้โหหกสิบเกินไป
วาย
วันนี้จะให้หอม ไม่ทราบว่าเตรียมพร้อมหรืออย่างไร พร้อมไหม พร้อมแล้วเอาแก้มมาก้มลงหน่อยพี่จะหันหน้ามาให้ พี่ก็หันไปทางนี้ มองดูดีๆไอ้นี่ผัวไง พร้อมแล้วจะหอมแก้มนับหนึ่งสองสามช่วยกันหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าวพร้อมหนึ่ง
จ้า
สองสามเดี๋ยวก่อนใจเย็นเย็น หอมหอมสลับกันหอมสลับกันอ่าหนึ่งสองสาม จุ๊บอ่าจุ๊บอ่าอันนี้ก็ เอาเดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้น้องทัพทิมจะต้องปลดหนี้ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะเต็มที่แน่นอนค่ะ
เต็มที่ถ้าเต็มที่แล้วเราก็เราพร้อมแล้วไปดูกติกากันเลยครับ
กติกาขนผักพักนี่ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องขนผักบุ้งไปให้หมูจำนวนทั้งหมดหกมัดด้วยกันภายในเวลาหนึ่งนาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ครับ สามหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท
เอาใจช่วยเต็มที่พร้อมแล้วหนึ่ง น้องทัพทีมพร้อมนะสอง
พร้อมค่ะ
ไป
เย้
เอาเร็วคันแรกคันแรก
พี่ระวังล้มนะ
เอาไป สิบห้าวินาทีแล้วครับเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
ระวังลื่นนะคะพี่
คันที่สองครับ เร็วครับ โอ้โหมาแล้ว เอาเร็ว เร็ว สามสิบห้าวินาทีแล้วไปแล้วครับ ทันสุดท้ายทันไหมเอ่ยเหลือยี่สิบวินาทีครับ ยี่สิบวิสุดท้ายเหลือสิบห้าแล้ว เหลือสิบห้า เหลือสิบวินาทีแล้ว โอ้ย
ทันนี่
เฮ้ย อ่ะยกแขนไว้เหนื่อยยกแขนประสานหัวไว้
เหนื่อย หายใจลึกๆค่ะพี่
หายใจลึกๆนะพี่ออยสูดหายใจไปก่อนยังไม่ต้องคุยเพราะถ้าคุยตอนนี้จะมีเสียงแต่ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า
ค่ะ ใช่
มาดูเวลาครับถ้าไม่เกินหนึ่งนาทีนะฮะ วันนี้พี่ออยหมดหนี้เลย เอาละมาดูกันนะครับหนึ่งนาทีถ้าไม่เกินนะฮะหมดหนี้เลย ฟังดีๆนะ พร้อมนะ หนึ่งนาที พี่ออยทำเวลาไป ห้าสิบสี่วินาทีเองครับ โอ้โหดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะภรรยากระโดดกระเด้งดึงๆตรงนั้นเลยนะ โอ้ภรรยาก็ดีใจนะฮะวันนี้หมดหนี้แล้ววันนี้ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลเขาดินครับคุณสุภาพนะฮะภูลเกี้ยงนะฮะจะเป็นตัวแทนมอบเงินปลดหนี้ทั้งหมดเลย เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาทครับมอบเลย นะยินดีด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะการช่วยเหลือกับภารกิจปลดหนี้ของประชาชนชาวไทยนะฮะเป็นหน้าที่ของรายการปลดหนี้แล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงช่องเจ็ดสีด้วยก็หวังว่ารายการนี้จะอยู่ในดวงใจของทุกคนตลอดไปแล้วก็หวังว่าจะติดตามรายการเราตลอดไปมีหนี้ที่ไหนเจอเราที่นั่นนะครับโชคดีไม่มีหนี้สวัสดีครับ